มือกันฟื้นฟู หมอร้องหมอลำขึ้นมาแล้วก็ดีใจนำลูกหลานที่ที่พอท่านลืมพอลืมแม่ลืมคู่เขาคู่เดิมเมื่อนี้ได้มารวมเขาโครงการแล้วก็ดีใจสู่คน แม่กับคือแม่ลำหมอลำการทองนี่ละคนหนึ่งก็ดีใจหลายๆให้สุขภาพแข็งแรงสู่คนสู่คนคำสู้ สำนักงานของเฮาหรือว่าชมรมสมาคมของเฮาให้เจริญเจริญยิ่งขึ้นสมกับมีคุณแม่อาจารย์แม่ ชวีวันของเฮาท่านด็อกเตอร์ของเฮาเป็นศิลปินแห่งชาติที่มาอยู่และก็ดีใจที่สุดในเมืองร้อยเอ็ด ที่คุณแม่ซองเห็นตรงนี้แล้วก็ใน สมาคมของเฮาที่มอบหน้าที่ให้แม่น้อยพงพันธุ์เฮามาเจริญรอยตาม ให้สมาคมของเฮาเจริญเจริญขึ้นทุกท่านทุกคน
เอามือกลองมารายงานตัวหน่อย
เห็นหน้าหนูโดน ขอตั้งความเคารพขอคุณแม่ ครูบาอาจารย์คุณแม่ชวีวรรณแล้วก็ คุณกฤษณาแล้วก็พอวีรชัยขันแข็งค่ะ ที่เพิ่น เห็นความสำคัญของลูกศิษย์ลูกหา จะได้มา ร่ำเรียนวิชา ในการร้องการรำในมื้อนี้ ลูกศิษย์ก็ขอ ขอคารวะ คุณครูบาอาจารย์ ตัวของ ดิฉันก็คือแม่แจ้งสว่างโคราศีแล้วก็อยู่ประจำอยู่ น้ำน้ำกันกับแม่พงพันธ์ค่ะก็เป็นพี่เป็นน้องกันถ้าลูกศิษย์ลูกหาคนใดจะมาร่ำเรียนวิชาการร้องการรำก็ ขอเชิญได้เลยค่ะมารักษาขนบ ธรรมเนียมประเพณีสืบต่อๆกันไปเพื่อว่าสิบ่ได้สูญหายในวัฒนธรรมของภาคอีสานพื้นบ้านเฮาค่ะก็ขอขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
กราบ ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีคุณแม่ ชวีวรรณและก็คุณแม่ กฤษณาบุญแสนนะคะ สวัสดีพ่อวิรชัยฝ่าเหลื่อมเฮา อผู้ขาหมอลำสังเวียนหน่อยระฆังทองเด้อ มาจากอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นหมอลำหมดสุแนว หมอลำสมปี ลำมูก็ได้ลำกวนก็ได้ลำเพื่อนก็ได้ลำขอนแก่นก็เป็นลำเป็นหมดสุแนวแต่ว่าจักสิดีบ่ดี เออ เฮ็ดเป็นหมดสุแนวบ่เอาดีจักขันจักแนวแต่ว่าห่างมักศิลปินมื้อนี้ได้มาร่วมในงานโครงการ ถ่ายทอด ความรู้ให้แก่หมอลำพื้นบ้านอีสานเนาะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีคุณแม่ชวีวรรณซึ่งเพิ่นเป็นศิลปินแห่งชาติมาเป็นประธานใหญ่ ได้นำลูกหลานหมอลองหมอลำ เพื่อจะมาสืบสานอนุรักษ์ประเพณีของเฮาหมอลำศิลปินพื้นบ้านของเฮาให้มันยืนยงอยู่คู่กับประเทศชาติจนกว่าว่าสิหามือบ่มีพุ่นละเนาะเออหมอลำน่ะทุกกลุ่มทุกคนกับ ผู้ที่เรียนลำต่อไปนี่ต่อไปนี่มันสิมีอาชีพหมอลำที่เป็นอาชีพที่ดีที่สุด เออว่าตั้งแต่ผู้ใดลำได้อ้าปากขึ้นเป็นเพลงเป็นลำสิมีเงินเขากระเป๋าใส่ ผู้เขาดังน้อยๆนุ่มๆซุมือนี่มีเงินล้านเงินแสนนี่ฉะนั้นซุ่มหมู่แม่คู่ผู้เพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นกับ เมดเมดแห้งเนาะก็มีตั้งแต่ให้กำลังใจลูกหลานผู้ที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่นสิมาสืบสานต่อไปเพื่อจะได้มีอาชีพติดตัวเป็นอาชีพเสริมหรือว่าเป็นอาชีพหลักกันแล้วแต่เฮาสิคิดเอา ทำงานไปนั่งมันล่ำไปพอมันก็ดีเนาะอันนี้ฉะนั้นก็ขอให้ลูกให้หลานตั้งอกตั้งใจเรียนเด้อผู้มักหมอลำหมอลำก็ได้มักอันใดก็ล่ำเรียนเอาขันมักหมอลำมูกับบ้านแม่ผู้สังเวียนเลยขอแน่ก่อนลำมูสอนให้น้ำแน่ก็สิสอนให้แต่ว่าลำก่อนต้องยกให้ทางคุณแม่พ่วงพันธ์คุณแม่กฤษณาหลักกับคุณพ่อ วีระชัยป่าแล้วเนาะผู้เป็นพ่อคู่ ทาง ลำลำก่อนแม่คู่สังเวียนนี่ก็เก่งปานไหนถ้าว่าว่าได้ซื่อๆฉะนั้นก็ขอขอบคุณขอบคุณให้ลูกหลานสุขสุขคนมีความสุขความเจริญเด้อมีอาชีพการงานก้าวหน้าคิดอันใดต้องการอันใดขอขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเด้อสาธุ
สวดๆในแม่ครู่สังเวียน <laughs> เฮ้ยมันจบผู้งามคือเก่าเนาะว่าเฒ่าขึ้น <laughs> ครับครับกับพ่อครู่แม่ครู่เด้อผู้ข่าวหมอลำพ่อครู่เนรมิตนะครับศิษย์พ่อครู่เสมอพ่อเนรมิตนะครับผู้สอนให้ก็คืออาจารย์สมพงษ์เนรมิตหรือว่าพ่อครู่ศรีขั้นโซครับเออเพิ่นเศร้าล่ำ เพิ่นเศร้าล่ำจากพ่อครู่เสมอเพิ่นก็เลยเอาก่อนล่ำให้แต่ว่าบ่มีปัญญาสิสอนลูกศิษย์ก็เลยพาไปหาพ่อครู่ เออพ่อครู่เสมอพรแต่สมัยอยู่หน้าเรือนจำนะครับหลังจากเพิ่นย้ายไปกัน โดนแล้วครับ ครับพอเสมอพรเนรมิตครับเพิ่นเสียแล้วล่ะแต่ว่า แม่นถูกครับ <laughs> กับแม่ครู่สมบัติ <laughs> เออ แต่ว่าแต่ว่าผู้ผู้ถ่ายทอดให้ก็ยังอยู่อยู่ดอกอาจารย์ศรีขันโซยังมีชีวิตอยู่นะครับตอนนี้เพิ่นก็อยู่ทาง จังหวัดยโสธรครับ แต่ว่าก็มาจากหมอลำมูคือกันกับแม่สังเวียนนั่นแหละ อยู่วงอีสานคอนเสิร์ตกับอาจารย์หำเฉลิมพลมาลาคำนะครับเคยล่ำเป็น เออเคยล่ำเป็นศัตรูกันมาก่อนกับอาจารย์หำเนาะเบี้ยหนีพอดีไร <laughs> เออเดี๋ยววันนี้สุกันออกจากบ้านจะสองหนึ่งถึงสองสามนี่แล้ว ฝากเมียไว้กับเฉลิมพลเฉลิมพลตอบเลยนะ <laughs> ครับ ครับล่ำเป็นสุกันครับสมัยตะกี้
ค่ะอ่ะอันนี้พอคู่วิรชัยมาเนี่ยเอาบอกจักหน่อย
ครับ
เดี๋ยวฟังยังว่าเอาบัตรสิได้ฟังมือนี้นะ
หนู
กาฬสินธุ์
วีระชัยฟ้าแล้ว
สารคามขอนแก่นอุบลมาเบิด
บ่ได้ไปเรียนไสดอก เป็นหมอแค้น เป่าแค้นให้ แม่กีดแน่เป่าแค้นให้ เพิ่นวิทย์ของค่ำ เป่าแค้นให้ก้านท้องแน่เป่าไปเป่ามาลักเอาก่อนล่ำเขาเบิด ลักจือเอาพี่น้อง โดยที่บ่ได้ท่องแม้แต่กรเดียว นะ บ่เคยทักเกลือ
ลักลักเอาเจ้าของลัก
ลักเอาแต่ก่อนล่ำแนวอื่นบ่ได้ลัก ก็คิดว่ายุ่นล่ะ ครับเดี๋ยวนี้เป็นหมอลำ ล่ำไปล่ำมา เขาเจ้าก็ซาอีหลีหั่น เดี๋ยวนี้พวกหมอพิณพวกหมอแค้นพวกกันเห่อเฮียนล่ำเบิดเดี๋ยวนี้ เห็นบ่อาจารย์วีระชัยพะนะทั้งๆที่เป่าแค้นพ่ายแค้นน้ำกรดหมอลำคักๆเล่ายังได้เป็นหมอลำบ่ซั่นที่จริงแล้วผม บ่ได้เฮียนน้ำไผ แต่ว่าเป็นอาจารย์ผมเบิดโจกโลกฟ้า วีรศักดิ์ขันแข็งผมก็ไปลักเอา จันเพ็ญเด่นนภาผมก็ลักเอา การท่องกล้องฟ้าผมก็ลักเอาของแม่กีดผมยังลักนะ บ่ <laughs> บ่ได้ตั้งใจลักครับผมเป่าแค้นแต่ว่าเห็นจังไหนมันหนังไหลเขา มองใดหมอลำหลงเป็นผมบอกแล้วครับ ครับครับขอให้ พี่น้องทุกคนลูกหลานรุ่นใหม่ จงตั้งจิตตั้งใจ ศึกษาไว้เฮียนไว้อย่าให้มันสูญเสียวัฒนธรรมมูลพ่อมูลแม่มูลมั่งดังเดิมของเฮาให้มันอยู่ยงเออ เดี๋ยวนี้นั่น ผมก็แปลกอยู่คือกัน ขึ้นห้านไปมิตาเต้ยเต้ยแม่ตะไหวคู่เขาก็บ่ยอมฉะนั้นเฮาพยายามฝืนๆจักหน่อยแม่นบ่แม่ อันซุมื้อนี่ผู้เขาได้เงินอีหลีสวัสดีค่ะพะนะ โอ้ยผมก็คืออยากอายพี่น้อง แต่เก่าพ่อแม่เฮาบ่เคยเป็นบัดนี้เฮาก็จะพากันเห่อคักหลายแต่ว่าให้เฮ็ดนำสมัยเพิ่นแน่แต่ว่าอย่าไปลวงเกินประเพณีเก่าฮีตบ้านคองเมืองเฮาตั้งแต่เก่าหลาย ให้รักษาไว้ให้อยู่วางเครื่องวางกลางถ้าเฮาบ่ตามยุคตามสมัยคนก็สิบ่จ้างเฮาอีก คันเฮาตามยุคตามสมัยหลายก็เป็น ประเพณีมูลพ่อมูลแม่เฮาก็สิเบิดไปอีกฉะนั้น ให้คิดเอาคือแม่หวีเพิ่นบอกนั่นล่ะว่า เออให้เฮาใส่วิจารณญาณ ให้คิดเบิ่งเอารักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมและประเพณีอันน้อยๆนี่มาโพดแต่อันนี้ แต่อย่าให้มันเก่งเกินนี่เด้อล่ะเด้อเอออย่าเฝ้าเก่งค่อยๆเก่งไป พอตะกี้ก็บ่เก่งดอกซุมื้อนี่ก็ค่อยฝึกค่อยฝึกค่อยฝึกมันก็จนได้เฒ่าส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ เขาเรียกว่าผู้มีความสามารถนะ ถ้าใช้เป็นภาษาทางวิชาการเรียกว่า เป็นศิลปินครูพัก ครูพักก่อนนั่นไว้นี่เราไปรักจำ นี่คือชื่อตรงบอกว่าศิลปินครูพักรักจำแต่คนที่จะได้คำว่าครูพักรักจำนี่ถ้าทำตัวดีก็คือดีเลิศถ้าทำตัวไม่ดีก็คือถ้าเร็วก็เร็วเลิศ จำให้ดีนะดีก็ดีเลิศเร็วก็เร็วเลิศเลิศสองอย่างนี่มันก็พอๆกัน คือคำว่าเร็วเนี่ยเวลาก็ด่าเขาก็ด่าเสมอบอกว่าแม่ละโมก่อนล่ำกูไปล่ำอันนี้คือชัวเลิศ ดีเลิศโอ้โหก่อนล่ำมันจำของคนนั้นคนนี้สามารถที่นำมาใช้ประโยชน์ได้ อันนี้คือมันสองอย่างมันอยู่ด้วยกันส่วนบุคลิกท่าทางการแสดงอันนั้นน่ะ เพียงแต่ว่า วีระชัยก็บอกว่าให้เราอยู่ในกรอบให้เราอยู่พอดี อย่าอย่าเกินเลยคำว่าเกินเลยสมบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งกุลสตรีเราเกิดขึ้นมาพ่อแม่เราสั่งสอนสั่งสมในเรื่องขนบธรรมเนียมการวางตัวเป็นแบบไหน ถ้าใครๆก็ทำได้คุณยายเคยพูดอยู่บ่อยๆบอกว่า ไม่ว่าแต่ไหมพัชรีไม่ว่าแต่ ไอ้ไหทองคำไหทองล้านอะไรก็ตามทุกคนทำเป็นหมดเราอยู่นี่ทำเป็นหมดเพราะธรรมชาติให้ทำแต่เราจะต้องเลือกที่เขาทำน่ะดีไหมคือเขาเก่งให้เขาทำไปไม่เป็นไร เขาไม่ได้ทำลายหรอกคือเขาเก่งเขาต่อยอดไอเราเก่งเก่งให้เขาบอกว่ามีองค์ความรู้เก็บเก็บไว้ในฝักมีดนะเวลาไปแทงบ่อยๆมันอยู่เฉยๆนะมันไปเด้าใส่เขาเลิกอันนี้มันก็ไม่ได้ฉะนั้นเราจงแทนคำว่าเด้งเด้าไว้เก็บไว้ใครทำเป็นหมดหน้าที่ของเด้งเด้าอยู่ใสทุกคนรู้ หน้าที่ของปโปอยู่ที่ไหนหน้าที่ของเรียบร้อยอยู่ที่ไหนฉะนั้นเราเป็นศิลปินก็เช่นกันแต่งตัวแบบนี้อยู่ที่ไหนแต่งตัวแบบอีกแบบอยู่ที่ไหนเราต้องศึกษาให้ได้รู้เขารู้เราแม้ทั้งจีบมือก็เช่นกันจีบแบบนี้ไม่ใช่ของเรานะลูก ถ้าเราไปประกวดเมื่อไหร่เราแพ้ แพ้จนหาที่เทียบไม่ได้เถียงเขาไม่ขึ้นถ้าฉีกแบบนี้มันไม่ใช่สมบัติเรา อันนี้มันเป็นสมบัติของภาคกลาง นาฏศิลป์กลางนาฏศิลป์ทางภาคเหนือใต้ก็เหมือนกัน